Candy Bomb นั้นมันคืออะไร แจกรางวัลเป็นเหรียญนั้นๆนะครับ ฝากนะครับเพื่อรับ AirDrop เพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Investor Network ช่องที่จะสอนและแบ่งปันความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเทรดและการลงทุนสำหรับมือใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมมีเครื่องมือดีๆจากทาง Bitget นะครับมานำเสนออีกแล้วนะครับ โดยเครื่องมือนี้นะครับมีชื่อว่า Bitget Candy Bomb นะครับผม Bitget Candy Bomb คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูพร้อมกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ขอกำลังใจให้พวกเราทีมงาน Investor Network ด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ และเนื้อหาที่มีประโยชน์กับทุกคน ถ้ากดแล้วเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ หลังจากที่เราเข้าแอป Bitget มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากดมาที่คำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับผมปึ๊บกดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมานะครับในหมวดหมู่ของคำว่ารางวัลนะครับ แล้วก็หาคำว่า Candy Bomb ตรงนี้เลยนะครับผมที่มีรูปล่มตรงนี้นะครับ หลังจากทุกท่านเห็นแล้วครับ ก็กดเข้าไปได้เลย เอาล่ะ ทีนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับว่า Candy Bomb นั้นมันคืออะไรนะครับ Candy Bomb นะครับจะเป็นแพลตฟอร์มแจก AirDrop ที่ทาง Bitget นะครับเขาทำขึ้นมาเองโดยเฉพาะเลยนะครับ โดยภายในนี้นะครับหากใครที่แบบว่าเป็นพวกสายล่า AirDrop อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะพอจะเข้าใจนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับ AirDrop คืออะไรนะครับ AirDrop ก็เป็นการที่เหรียญเหรียญหนึ่งนะครับเขาจะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ เพื่อให้คนนะครับเข้าไปทำกิจกรรม และก็จะทำการแจกรางวัลเป็นเหรียญนั้นๆนะครับให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้นะครับของทาง Bitget เนี่ยครับเขาได้ทำแพลตฟอร์ม AirDrop ขึ้นมาต่างหากนะครับ ก็คือ Bitget Candy Bomb กดเข้าไปดูก่อน ความต่างนะครับก็จะไม่ได้ต่างกันกับ AirDrop ปกติทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่าบางเหรียญที่อยู่ในแพลตฟอร์ม Bitget ตรงนี้นะครับเขาอาจจะไม่ได้ไปอยู่ในแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยอาจจะแบบ Exclusive เฉพาะที่นี่นะครับผม แล้วก็เงื่อนไขในการแจก AirDrop นะครับก็จะแตกต่างกันด้วย อย่างปกตินะครับการแจก AirDrop ทั่วไปนะครับ อย่างพวก Launch Pool Launchpad อะไรพวกนี้ครับเขาจะให้พวกเราไปกดไลค์หรือว่ากดแชร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับเขาจะได้สิทธิ์นะครับออกมาเป็นลอตเตอรี่นั่นเอง เมื่อเราทำภารกิจของเขาสำเร็จนะครับ โดยภารกิจส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นให้ฝากเหรียญนั้นๆเข้าไปนะครับ หรืออาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามที่ AirDrop ตัวนั้นเขาจะทำมาเลยนะครับดูอย่าง AirDrop ตรงนี้นะครับเป็น AirDrop ของ MemeFi นะครับ MemeFi นะครับคืออะไรนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านตรงนี้ได้นะครับ ว่าเหรียญตรงนี้มันเป็นเหรียญเกี่ยวกับอะไรนะครับโปรเจกต์หน้าตาเป็นแบบไหน แล้วก็เข้าไปดูเว็บไซต์ของเขาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น X หรือ Telegram อะไรประมาณนี้ เอาละเดี๋ยวจะมาดูตรงนี้นะครับ ในหัวข้อแรกของคำว่าผู้เข้าร่วมก็ตรงตัวเลยครับ ก็คือผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม AirDrop นี้นะครับ มีตอนนี้มีทั้งหมด 9,000 กว่าคนแล้ว ส่วนโทเค็นนะครับที่เขาจะทำการแจกในรอบนี้ก็คือ MemeFi นะครับมีจำนวนทั้งหมด 18 ล้าน8แสนเหรียญนะครับผมและ Candy ที่จัดสรรนะครับหมายความว่าอะไร Candy ที่จัดสรรหมายถึงว่าเป็น AirDrop นะครับที่ผู้เข้าร่วมแต่ละคนเนี่ยจะต้องหารกันนะครับกับจำนวน Candy ที่อยู่ในโปรเจกต์นั้นๆนะครับโดยวิธีคำนวณนะครับเขาก็จะเขียนไว้ให้อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ นี่ฮะ AirDrop สำหรับผู้ใช้รายบุคคลนะครับเท่ากับ Candy นะครับนี่รายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับผมลองไปอ่านกันดูนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับส่วนหัวข้อต่อไปก็คือสิ้นสุดนะครับเวลากิจกรรมนั่นเองก็สำหรับตัวนี้จะอีก4วันนะครับก็จะหมดกิจกรรมในการเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้นะฮะเอาล่ะตอนนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าระยะเวลากิจกรรมมาถึงตรงไหนแล้วซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงของการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับกำลังจะเข้าสู่เฟสที่2ก็คือสิ้นสุดกิจกรรมนะครับหลังจากนั้นนะครับวันที่29ช่วงเวลา3ทุ่มนะครับผมเขาก็จะแสดงผลนะครับว่าใครได้ AirDrop อะไรบ้างนะครับแล้ว4ทุ่มเขาก็จะทำการแจก AirDrop ให้กับผู้เข้าร่วมทุกคนนั่นเองนะครับหลักการก็จะประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเงื่อนไขในการรับ AirDrop นะครับก็จะมีหลายรูปแบบเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นฝากเพื่อรับ AirDrop นะครับหรือจะเป็นการเทรดเพื่อรับ AirDrop นะครับก็ต้องไปดูเงื่อนไขนะครับว่าเงื่อนไขของการแจก AirDrop นั้นๆน่ะเขาต้องให้ทำอะไรบ้างนะครับก็ดูได้ที่ตรงนี้เลย นี่ครับวิธีเข้าร่วมเขาก็จะเขียนเอาไว้อยู่ การฝากเหรียญนะครับอะไรพวกนี้อย่างไอตัว Candy ตรงนี้นะครับคือให้เราทำการฝากเหรียญเข้าไปนะครับโดยเหรียญที่ฝากก็จะเป็นเหรียญของ MemeFi นะครับผมถ้าเราฝากถึงจำนวนนี้ปั๊บถึงระดับขั้นที่1นะครับสำเร็จเราก็จะได้รับลอตเตอรี่1ใบนะครับพอขั้นที่2ก็ได้รับอีก2ใบรวมเป็น3ใบประมาณนี้นะครับผมยิ่งทำเยอะนะครับก็จะยิ่งได้รับลอตเตอรี่เยอะพอลอตเตอรี่เราเยอะนะครับเราก็จะยิ่งมีสิทธิ์ได้รับ AirDrop มากขึ้นนะครับผมแล้วก็นี่ครับสำหรับการเทรดนะครับก็จะจำกัดให้สำหรับผู้ใช้ใหม่เท่านั้นด้วย ตรงนี้ก็คือหากใครเทรดถึงจำนวนที่เขากำหนดไว้ก็จะได้ลอตเตอรี่เหมือนกันนะครับผมได้โอกาสอันนี้คือจำกัดพิเศษสำหรับผู้ใช้ใหม่เท่านั้นเลยนะครับผม อันนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับเหรียญตัวนี้นะครับแต่เราไปดูเหรียญตัวอื่นกันบ้างดีกว่าอย่างตัวนี้ผมกดเข้าไปดูนะครับรายละเอียดก็คร่าวๆข้างบนจะคล้ายๆกันเดี๋ยวเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนี่ครับส่วนที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือเหรียญที่ต้องใช้ในการฝากนั่นเองนะครับอย่างตัวนี้เป็น AirDrop ของเหรียญ ASI นะครับเขาก็จะให้เราทำการฝากเหรียญ ASI เข้าไปแทนแล้วตรงนี้นะครับก็จะมีให้เทรด spot เหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้ใช้รายใหม่แล้วนะครับนี่นะฮะก็เข้ามาดูได้อย่างเมื่อกี้เนี่ยเขาจะจำกัดเฉพาะผู้ใช้รายใหม่ใช่ไหมครับสำหรับการเทรดฟิวเจอร์แต่อย่างตัวนี้นะครับคือได้ทุกคนเลยแล้วก็เงื่อนไขการได้รับ AirDrop นะครับเขาก็จะเขียนระบุไว้ตรงนี้นะครับโดยคนหนึ่งเนี่ยสามารถได้รับ AirDrop สูงสุดถึง 3,300 ASI นะครับสำหรับตัวนี้กิจกรรมนี้นะครับนี่เขาก็จะเขียนเอาไว้ว่ามูลค่าสูงสุดที่คุณจะได้รับจากการเล่น AirDrop เนี่ยคือเท่านี้นะก็ไปหารกันดูนะครับยิ่งมีคนมาร่วมเยอะนะครับเขาก็จะแชร์กันไปเยอะนะครับอย่างกิจกรรมตรงนี้เห็นไหมครับว่ามีผู้เข้าร่วมแค่ 9,000 นะครับแต่ว่าจำนวน Candy หรือจำนวนลอตเตอรี่ที่อยู่ในบ่อนะครับมีมากถึง 10,000 เลยนะครับก็คือเยอะกว่าผู้ใช้อีกนะครับทำให้โอกาสที่มันจะแชร์กันเนี่ยมันเยอะขึ้นครับอีกนะครับผมก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆตัวไหนน่าสนใจนะครับทุกท่านก็สามารถเข้าไปดูนะครับแล้วก็อาจจะเอาไปฝากนะครับเพื่อรับ AirDrop เพิ่มเติมได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการรับ AirDrop ที่ดีเลยนะครับสำหรับ Bitget Candy Bomb นะครับผมเอาละครับและก่อนจากกันนะครับผมก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่า Cryptocurrency นะครับและโทเค็นดิจิทัล มีความเสี่ยงสูงนะครับ ท่านอาจจะสูญเสียเงินได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้นะครับ และหากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ หรือมีความคิดเห็นอยากให้ผมและทีมงานทำเรื่องเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และก่อนจากกันนะครับก็อยากฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทีมงานทำคลิปดีอย่างนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทีมงาน Investor Network นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ